หนึ่ง สวัสดีครับบ้านหลังสุดท้ายได้ทุกคนนะครับ ไม่ทราบว่า เอฟ ซี ส่งอะไรมาให้นะครับ ลังใหญ่มาก ต้องช่วยรับนะ ไปด้วยกัน โอ้อันนี้มันมัน มันขาดด้วยเนาะ เป็นเครื่อง แต่งหน้าร่างอาจารย์ใหญ่ลังเดียวใช่ไหมครับโอเคขอบคุณมาก อันนี้ลังมันขาดครับ ก็เป็นทิชชู่ ทิชชู่เปียกนะครับทิชชู่เปียก เอฟ ซี ส่งมาให้ ดีใจมากเลยของ ของหมดพอดี ได้ใช้เยอะเลยครับเป็น อ๋อแล้วก็แมสแมสปิดเมาส์แมสปิดเมาส์ด้วยนี่ โอ้โหของหมดพอดีเลย เยอะมากครับเยอะ <coughs> อันนี้มันมันสงสัยจะ มันคือสิขาดช่วง เดินทางนะครับ คือสิขาดช่วงเดินทาง กำลังต้องการพอดีเลยพี่น้อง เดี๋ยว ถ่ายห่างๆหน่อยนะ ชื่อ ผู้ส่ง เดี๋ยวใส่แว่นตาก่อน ใส่แว่นตาก่อน ก็มีผู้ใจบุญส่งมาให้เยอะนะครับพอผมจะใช้ในเรื่องของการแต่งหน้า คุณชดาวัน เทนไทยสงฆ์ เขตป่าคลอง เขตปลอด อากาศ เขต เขตปลอด อากรท่าอากาศยาน สุวรรณภูมิ ชั้นลอย อุ้ยส่งมาจาก แสดงว่า เอฟ ซี ผมทำงานอยู่สนามบินสุวรรณภูมิส่งมาให้ นี่ครับ ขอบพระคุณมากแล้วก็เป็น ถุงมือนำถุงมือด้วยถุงมือด้วย ก็ในนามแอดมินเพจบ้านหลังสุดท้ายได้ทุกคนขอบพระคุณ เอฟ ซี นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ส่งที่กรุณาให้ความเมตตาส่ง วัสดุถุงมือกระดาษทิชชู่เปียกกระดาษทิชชู่แห้ง มาให้ผม ใช้ในเรื่องของการแต่งหน้า ผู้วายชน นะครับ ถามว่าผู้ที่มีลมหายใจใช้ได้ไหมใช้ได้เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เดี๋ยวหาว่าใช้ไม่ได้คนที่ยังหายใจใช้ได้ คนไม่หายใจก็ใช้ได้ อันนี้เราจะไปเช็ดใบหน้าของ <coughs> ร่างอาจารย์ใหญ่ก่อนที่เราจะทาทาแป้ง อันนี้คน คนเป็นเนาะฉายก่อนนะคนเป็น ทิชชู่เปียกเป็นดีอย่างหนึ่งนะครับเวลา อากาศร้อนๆช่วงนี้นะถอดออกมาจากซองปุ๊บ เราวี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 มันสิเย็นเจี๊ยบเลยครับเย็นมากเลยนะ ใช้ได้ครับใช้ได้ ขอบพระคุณนะครับเด้อ เอฟ ซี จากสุวรรณภูมินะครับอยู่ชั้นลอยอะไรนี่แหละ <coughs> นี่คาบไปนี้ก็เช็ดได้ครับคาบนี่เห็นไหม ช่วงนี้กินเยอะ เอฟ ซี ไม่เป็นไรครับอ้วนช่างมันให้อิ่มไปก่อนเนาะ โอเคครับขอบพระคุณที่บอกต่อที่เล่าต่อที่แชร์ต่อและขอบพระคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อ ความดีสำหรับคลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าจูงกะจะนาบ